สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ GPX นะครับ Legend สองร้อย ซีซี นะครับผม ทรงโหดๆนะครับ สวยมากคันนี้ สภาพใหม่นะครับ สภาพดีเลย เครื่องดีพร้อมใช้งานนะครับ คันนี้บอกก่อนนะครับ คันนี้เครื่องลูกค้า up size มานิดหน่อยนะครับผม ทำให้แรงขึ้นกว่าเดิมนะครับ โดยรวมขับดีนะครับ ไม่มีผลต่อการใช้งานอะไรนะครับ แรงๆกว่าเดิมเยอะนะครับ มาพร้อมของแต่งเยอะมากนะครับผม เดี๋ยวมาดูกัน มีเบาะนะครับผม เบาะแต่งนะครับ พร้อมท้ายยูนะครับ เบาะสวยๆนะครับ หนังสวยๆเลย พร้อมยางกึ่งวิบากนะครับผม ไฟเลี้ยวหลังแต่งนะครับ แล้วก็ท่อแต่ง เอ็ม โฟร์ นะครับ แล้วก็พักเท้าหลังเกียร์โยงนะครับ อันนี้ตัวเครื่องยนต์นะครับ มีคันน้ำมันนะครับผม คาบูกองเปลือยนะครับ ครบๆเลยนะครับ อันนี้ชุดสีแดงเดิมนะครับ สดๆเลย ริ้วรอยแทบไม่มีเลยนะครับ ชุดสี มีแค่ตรงนี้นะครับ นิดหน่อยนะครับ มาพร้อมแฮนด์บาร์แต่งนะครับผม ตุ๊กตาแฮนด์นะครับ พวกประกับอะไรก็เปลี่ยนมาแล้วนะครับ อย่างดีเลย กระจกไฟแฮนด์นะครับ แล้วก็ปลอกแฮนด์แต่งนะครับ แล้วก็มือเบรกมือคลัตช์นะครับ ครบๆเลยคันนี้ อันนี้เป็นไมค์ก็เปลี่ยนมาแล้วนะครับผม เป็นไมค์แต่งแล้วนะครับ ไมค์แต่งอยู่ สองพันสามร้อย โลนะครับ ไฟหน้ายังเป็นยังเป็นไฟหน้าเดิมนะครับ อันนี้เสียงท่อจะสั่นๆหน่อยนะครับ โดยรวมแรงๆเลยคันนี้แรงมากนะครับ ท้าให้ลองเลยครับ มาลองได้เลยครับที่ร้าน ท่อค่อนข้างลั่นเลยนะครับ มีการสะบัดด้วยนะครับ คันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับ อยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน บาทนะครับ มีพร้อมเล่มเอกสารครบนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ